สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการลุงโป้งพบปะประชาชน รายการที่ผมไม่สนนะครับว่าใครจะต่อยแพ้ต่อยชนะ ขอเพียงแค่ว่าคุณรู้จักผมและคุณต่อยมันพอ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้มาออกคลิปในช่องของผม
Wow.
ซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มันก็คือไก่กาเด็กปั้นจากช่องลุงโป้งนั่นเอง ปกติก็เล่นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยดันบังเอิญมาเจอกันในแรงค์ซะงั้นน่ะ ถึงแม้อาจารย์อูเกวยจะบอกว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง แต่ก็ช่างมัน ถึงแม้ตอนเล่นปกตินะครับ ลุงโป้งอาจจะเล่นแบบชิลๆแต่ในแรงค์บอกเลยว่าไม่ชิลแน่นอน
Nope.
เรื่องราวของวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แล้วหลบไปก่อนไง อยู่ดีๆมาเจอกันได้ไงในแรงค์วะเนี่ยสายแบบว่าแอบมากดแรงค์คนเดียวนะ ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอเด็กน้อยในช่องนะ อุตส่าห์แบบว่าหลีกหนีจากสังคมวุ่นวายนะ เพราะว่าไปเล่นธรรมดาเดี๋ยวนี้นะ ไปที่ไหนก็เจอแต่เด็กน้อยนะ ลุงโป้งครับ ลุงโป้ง ลุงโป้ง11 11 11อยู่นั่นแหละนะครับผม 11ก็ไหวมาดิ ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับไก่กานะ สงสัยจะได้อัดคลิปแล้วล่ะ ลุงโป้งพบปะประชาชนนะครับผม เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องบังเอิญนะ ถึงแม้อาจารย์อูเกวเขาจะเคยพูดไว้นะ ว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะครับผม แต่นั่นมันก็แค่คำพูดของเต่าที่ตายไปแล้วนะ เราจะไม่สนใจนะครับผม มาเด ผมเป็นไก่กานี่เขาบ่นกับผมนะ ว่าเขาแบบว่าอยากขึ้นแรงแดงนะ ก็ไม่รู้เขาจะขึ้นได้ไหมนะ แต่คงขึ้นไม่ได้หรอกเพราะว่าตานี้มาเจอผมไง ก็ต้องเจอเอาจริงอะลุงโป้งก็ต้องเปิดโหมดเอาจริงอะ เพราะปกติเล่นนี่แบบว่าเล่นกับเด็กน้อยนี่อยากจะแบบปล่อยๆอะปล่อยชิวๆอะให้เด็กน้อยแบบได้ชนะบ้างนะให้แบบได้เอาไปโม้กับเพื่อนๆบ้างนะว่าเอ๊ะเอ๊ะชนะลุงโป้งเอ๊ะเอ๊ะนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กน้อยจะไม่มีเรื่องไปโม้กับเพื่อนนะตอนปิดเทอมนะครับผม
Okay.
เราก็มาต่อยกันไกลๆเฮ้ยหลบได้ปะหลบได้เหมือนกันครับผม มันต้องหลบแบบ perfect dodge ถึงจะเท่กว่าน้องโอ้โห มันหลบธรรมดามันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ค่อยแบบว่าใช้เชิงอ่ะมันต้องหลบแบบ perfect dodge นะครับผม นะครับผมเฮ้ย เขาเริ่มจะจับทางเราได้แล้วรู้สึกว่าเล่นด้วยกันทุกวันนี่มันเริ่มจะจับทางเราได้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเปลี่ยนหมัดเล่นบ้างนะครับผมเล่นแต่ Hitman เดี๋ยวนี้คนก็จับทางได้หมดแล้วเอาจริงหมัดมันก็พูดทุกคลิปอะพูดทุกคลิปหมัดมันก็สู้ง่ายอะหมัดมันก็ออกเหมือนเดิมอะออกทางเดียวนะแต่ถ้าสู้ไม่ได้ก็อาจจะต้องพิจารณาตัวเองดูนะครับผม ว่าปัญหามันน่าจะไม่ได้อยู่ที่หมัดแล้วมันน่าจะอยู่ที่อะไรสักอย่างอะพูดก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบว่าไปว่าคนนั้นคนนี้ ลุงโป้งไม่เคยว่าใครนะครับผม ใครมาว่าลุงโป้งนี่ลุงโป้งก็ได้แต่เงียบนะทำตัวติ๋มๆนะไม่เคยได้ไปเถียงใครนะ
Nope.
พูดไปพูดมาก็โดนหนึ่งตัวโอ้โห เมื่อกี้เรากะแบบต่อยเน้นๆเลยนะกะแบบว่าหมัดขวาเน้นๆนะเอาให้ล่วงนะตัวแรกนะแต่ไม่โดนไม่โดนเหรอโอ้ย มันก็ไม่โดนอยู่ดีมันหลบเก่งเหรอวะ หลบเก่งเหรอ หลบเก่งเหรอ เอ้ยพิมพ์อะไรมาไม่สนใจไม่สนใจหลบไปก่อนอย่ามาชวนคุยไอ้พวกนี้มันรู้แก้ว เห็นเราเล่นแบบว่าจริงจังหน่อยมันทำทรงชวนคุยไอ้พวกเนี้ย มันกะให้เราหลงไงมันกะให้เราแบบเสียสมาธิ เราไม่เสียสมาธิครับผมไปฝึกวิชามากับปรมาจารย์อูเกวยมา เป็นเวลากว่า30ล้านปีแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้บรรลุแล้วนะครับผมวิชาการแบบว่า หยุดคุยกับคนดูนะครับผมเราจะไม่มีการหยุดคุยคนดูแต่อย่างใด แต่อย่างใดนะครับผม มาเดมาเดเชิงหนาเชิงหนานะเชิงหนานะเชิงหนา เชิงหนานะเราอะ เชิงหนา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาถ้า30ไหม30ไหมในแรงเนี่ย30ไหม โอ้โหหมัดมันไม่ถึงว่ะ ถอยเก่งนะถอยเก่งนะ เอ้ยแดนไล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  โลกแล้วโลกแล้วอย่างเงี้ยโลกแล้วทรงโลกแล้วอย่างเงี้ย ทรงโลกแล้วทรงโลกแล้วโดนไงทำทรงโลกต้องโดน นี่พิมพ์ใส่เลย ไม่ได้แดงแล้วล่ะอย่างเงี้ยโดนคุมกำเนิดซะก่อนนะน้อง น่าสงสารมากนะอยากกระแดงแดงแต่มันจะลุงโป้งโอ้โห สวยบอกแค่นี้สวย แต่ก็นะผมก็พูดไปงั้นแหละจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะ จริง โอ้ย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  โอ้ย ไงไงไงโอ้ย อยากจะเปิดไมค์คุยด้วยจริงๆเกมนี้อยากเปิดไมค์คุยด้วยจริงๆบอกเลย น่าจะมันว่ะน่าจะมันว่ะ skill play ไม่ต้องรุ่นเนี้ยเน้นใช้ skill ปาก โดนดิโดนดิไง หลบอย่างกับใช้สคริปต์โอ้โหลุงโป้งเกินไปเปล่า เกินไปปะครับ เกินไปเปล่าโอ้ยไงกินพี่ยากกินพี่ยากกินพี่ยากน้องเอ้ยกินพี่ยาก30ไปเอา30ไปได้แบบว่าเท่ๆเลย ต่อยเด็กปั้นในแรง30นะ เอาแบบตึงๆตึงๆโอ้โหชิบหายแล้วไม่ตึงแล้วโอ้โห มาหลบเก่งตอนนี้โอ้โหตอนที่มีอันติ โอ้โหโอ30เลยว่ะโอ้ได้แอคโชว์เด็กน้อยเลยว่ะโอ้โห แป๊บๆรีบเล่นรีบจบแป๊บรีบเล่นรีบจบแป๊บ โอ้เซ็งเลย30ก็ทำไม่ได้อะ อุตส่าห์ตั้งใจอะ ตั้งใจแบบสุดๆสุดๆนะตาเนี้ย ย้ำหน้าไป ย้ำหน้าไป หลบโอ้โหโดนย้ำหน้าบ้าง ย้ำหน้าโอ้โห มาเหอะมาเหอะให้มันจบสักทีเถอะน้องเอ้ย พี่หิวข้าวว่ะพี่หิวข้าวว่ะน้องโดนย้ำหน้าไปโอ้ อยากกินข้าวยำไก่แซ่บว่ะน้อง ก่อนจะจากกันไปนะครับลุงโป้งรู้สึกว่าเงินของลุงโป้งในแมปมวยเนี่ยมันเหลือเยอะเหลือเกินนะ ฉะนั้นนะครับผมมีคำถามมาถามทุกคน โดยให้ทุกคนนะครับมาตอบในคอมเมนต์คำถามของผมที่จะตั้งไว้ใต้คลิป ย้ำอีกทีนะครับว่าให้มาตอบในคอมเมนต์คำถามของผมเท่านั้นใครที่ตอบแยกคอมเมนต์ผมไม่นับนะ
Okay.
คำถามของผมก็คือ คุณคิดว่าหมัดโคนอสเก่งหรือไม่อย่างไร หากคำตอบของใครถูกใจลุงโป้งนะครับรับไปเลยเงินในแมปมวย 300,000 ประกาศผลใน stream วันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนปี 67 เวลา 19:30 น.ใครที่มาตอบแล้วได้เป็นผู้โชคดีแต่ดันไม่อยู่ตอนที่ stream ผมจะทำการสุ่มแจกเงิน 300,000 นี้ให้กับคนที่มาดู stream ในวันนั้นแทน
Okay.
ตอบได้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนปี 67 เวลา 18 นาฬิกา สุดท้ายถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอให้โชคดี บ๊ายบาย